ບັນຍາກາດທີ່ໝູ່ບ້ານສາວສຸກເຊົ້ານີ້ ປົກຄຸມໄປດ້ວຍທະເລໝອກ. ດອກຫຍ້າພັນກະງາມໆ, ຫຼຽວໄປທາງໃດກະມີແຕ່ທະເລໝອກຂາວເປື້ອ. ຕອນນີ້ກະປະມານ 8 ໂມງເຊົ້າ, ໝອກຍັງປົກຄຸມໜາແໜ້ນຢູ່ເລີຍ.
ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ທາງຕ່າງປະເທດເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວສຸກເຊໂນ Beauty. ຕື່ນເຊົ້າມາມື້ນີ້ສາວສຸກວ່າຊິອອກມາຫາແຍ່ໄຂ່ມົດແດງມາກ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕື່ນເຊົ້າມາເຫັນແຕ່ໝອກ, ແນມໄປທາງໃດກໍເຫັນແຕ່ໝອກ ປົກຄຸມໄປແບບທົ່ວທີບເລີຍເນາະ. ມີແຕ່ໝອກ, ແນມໄປທາງໃດກໍແບບບໍ່ເຫັນຫົນທາງຫຍັງເລີຍ. ສາວສຸກຍ່າງອອກມານະ ມີແຕ່ໝອກເນາະ, ໝອກເຕັມເບິດເລີຍ. ປໍ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ, ສາວສຸກຊິໝູນໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ປ້າ ມີແຕ່ໝອກມື້ນີ້, ໝອກປົກຄຸມໄປທົ່ວທຸກຫົນແຫ່ງເລີຍ. ໝອກຫຼາຍແຮງມື້ນີ້. ສາວສຸກຍ່າງອອກມາເກືອບຊິບໍ່ເຫັນທາງ, ໝອກຫຼາຍໂພດ. ປ້າ ປະມານນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ສາວສຸກເຫັນນັ້ນເຂົາເຈົ້າຖ່າຍລົງເຟສແຕ່ເຊົ້າໆເນາະ, ຖ່າຍລົງວ່າມີໝອກຢູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າ. ແລະ ສາວສຸກຕື່ນຂຶ້ນມາ ລຸກຂຶ້ນມາເບິ່ງກະ ໂອ້ ບ້ານສາວສຸກກະມີໝອກຄືກັນ. ປ້າ ໝອກຫຼາຍໆ. ໂອ້ ແນມໄປທາງໃດກໍເຫັນແຕ່ໝອກ, ຢູ່ຫົນທາງແຕ່ພີ່ນ້ອງ ແນມບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍ, ເກືອບບໍ່ເຫັນຮອດລົດ, ເກືອບບໍ່ເຫັນຮອດລົດຍົນ. ປ້າ ມີແຕ່ໝອກພີ່ນ້ອງ ເຊົ້ານີ້ນະ. ບັນຍາກາດດີແຮງ, ຄືຄວາມຮູ້ສຶກຄືຢູ່ທາງພາກເໜືອເນາະ, <laughs> ພາກເໜືອແລ້ວມີໝອກ ແລ້ວກໍມີນ້ຳຄ້າງຕົກລົງມາ. ປ້າ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງວິວມື້ນີ້ເນາະ, ໝອກອອກ. ຢູ່ບ້ານພີ່ນ້ອງ FC ກໍອອກຢູ່ບໍ່ໝອກເນາະ? <laughs> ຢູ່ບ້ານສາວສຸກໝອກອອກຫຼາຍແຮງມື້ນີ້. ເອົາໄວ້ໃຫ້ຕາເວັນອອກແດດສວຍໆພຸ້ນແຫຼະ ຈຶ່ງຊິຫາແຍ່ໄຂ່ມົດແດງມາກ້ອຍ. <laughs> ດຽວເອົາໄວ້ແດດເຊົ້າແລ້ວສາວສຸກຊິໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄຂ່ມົດແດງມື້ນີ້. ປ້າ ບັນຍາກາດມື້ນີ້ຄັກອີ່ຫຼີ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະໄດ້ເວລາໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງແລ້ວເນາະ. ສາວສຸກກະຕຽມອຸປະກອນມາແລ້ວ ມີກະດົງພັດ ອັນນີ້ຄືໃບກຸງເນາະ ໃບໃຫຍ່ໆ ຊິເອົາມາໄວ້ໃສ່ໄຂ່ມົດແດງ ໃບໃຫຍ່ແຮງ. ອັນນີ້ກໍຄືໄມ້ ແລ້ວກະກະຫຍັງ ຕຽມໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງ ໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງຢູ່ຕົ້ນຄໍເຮົາ.
ໄມ້ກະຍາວຂະໜາດເນາະພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໝາກຄໍ້ເຮົາຫາບໍ່ໄດ້ສູງປານໃດ ໄມ້ພັດຍາວໆ ຮັງຕ່ຳກໍມີ ຮັງສູງກໍມີ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຖັງຍາກຫຼືບໍ່ຮັງຕ່ຳ. ກະດົງກັບໃບໄມ້ สาวสุขสิเอาไว้หม่องนี้ เฮาได้ไข่มดแดงก่อน เฮาจึงสิมาถอกใส่กระด้ง บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้ <laughs> บ่ฮู้ว่าไข่มดแดงสิตึงหรือบ่ ยังบ่ทันลองแหย่เบิ่ง สาวสุขมากวดเบิ่งแล้ว ไข่มดแดงอยู่ต้นค้อเฮานี่มีหลายฮังพี่น้อง มีสี่ฮังเลย ฮังใหญ่ๆ เลย ฮังใหญ่ฮังน้อยก็มี สาวสุขสิแปงอันกระหยังก่อน ได้บ่เนาะแบบนี้ ถังไปแล้วก็สิเอาไปอันก้อยกินเลย ยังบ่ทันได้ เว้าไปก่อนแหละ สิได้อยู่บ่มื้อนี้ ไป มาลงมือ มาเบิ่งฮังไข่มดแดงพี่น้อง นี่ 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 อยู่ฮังนี้เลยพี่น้อง อันนี้คือฮังที่ 1 เนาะ นี่ นี่ พี่น้อง FC แนมเห็นอยู่บ่เนาะ อยู่นี่คือฮังที่ 2 พี่น้อง มาเบิ่งอยู่นี่เลยนี่ ป๊า ฮังบักใหญ่นี่ ฮังที่ 2 ใหญ่ฮาวพี้ นี่ นี่พี่น้องนี่ อ๋อ ฮังใหญ่ แบบว่าอันเพิ่นคือสิมีไข่แล้ว แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิใหญ่ส่ำใด ต้องลองมาแหย่เบิ่งก่อน ไม้สูง ไม้ยาวโพดเนาะ แหย่เบิ่งก่อน สิได้อยู่บ่ มีไข่อยู่เด้อนี่ ไข่ตกลงมาอยู่เด้อ บ่ฮู้ว่าไข่น้อยไข่ใหญ่ส่ำใด ว้า นี่เด้ ไข่กำลังหล่นลงมาใส่กระหยัง
ไข่เข้าปลาย
ไข่ปลายบ่ อ้าว ไข่บ่ใหญ่ปานใดจ้ะ สาวสุขสิสะถุงอันโตมดแดงออกก่อน โอ้ ไข่ปลายบ่ใหญ่แฮง มาเบิ่งนี่น้องน้อย บ่เป็นก้อย โอ้ ไข่ใหญ่หน่อยเดียว มีอยู่แต่ว่าน้อย ลองถังเบิ่งก่อน ถังเบิ่ง เบิ่งเบิดฮังก่อน โอ๊ย <laughs>
ใส่อ่อมขี้เหล็ก ใส่แกงปลา
ใส่แกงปลาข่อนี่คักอยู่นี่ เดี๋ยวสาวสุขสิเอาไปถอกใส่อันนั้นไว้ก่อนพี่น้อง จึงมาถังใหม่ ถอกใส่กระด้งไว้ก่อน โอ๊ย ถอกใส่กระด้งให้มดแดงไต่ออกก่อน นี่ นี่เด้ ไข่ใหญ่บ่หลายปานใดเนาะน้องน้อย
อืม ฝนยังบ่ทันตก
ก็มาแลฝนหากะตกอันสองมื้อสามมื้อนี้ ไข่ยังบ่ทันตึง ไข่ยังบ่ทันใหญ่ ลองแหย่เบิ่งอีกฮังหนึ่งเนาะ ฮังเทิงๆ นี่ แบบใบตองแห้งๆ แล้วคือสิมีอยู่ ถ้าว่าบ่พอก้อยกะ มีแต่เอาไว้อันนั้น ไว้ใส่แกงปลาข่อ มื้อเช้านี้หมอกออกงามๆ พี่น้อง ว่าสิแหย่ตอนเช้าแล้วบ่ได้แหย่เนาะ <laughs> ก็เลยได้มาแหย่ตอนแลงซะ มาลองมาแหย่เบิ่งฮังเทิงๆ สาวสุขลืมพาเบิ่งเนาะ มีหลายฮังอยู่พี่น้อง นี่ๆ น้องน้อยฮังนี่ ป๊า ฮังนี่หาส่ำกะหยัง
อือหือ
ป๊า ใหญ่แฮง เห็นบ่น้องน้อย
ฮังนี่แหละมันสิตึงค่ะ
นี่เนาะ
เดี๋ยวออกก่อน
โอ้ ใหญ่ส่ำกะหยังเลย
ว้า
นี่
กะหยังชัด
ๆ ใหญ่ส่ำกะหยังที่สาวสุขเอามาสิแหย่ไข่มดแดงนี่ล่ะพี่น้อง
เอาเบิ่ง เอาลองเบิ่งตัวนี้
นี่ ลองเบิ่งตัวนี้เนาะ ใหญ่ส่ำกะหยังอันนี้เลย <laughs> กะหยังที่สิมาแหย่นี่เลย โอ้ เป็นตาสิแหย่ได้อยู่บ่นี่น้องน้อย เอากะหยังป้อนเข้าไปก่อนเนาะ
อือหือ
โอ้
โอ้ ทั้งตัวตึงตัวปอ
น้องน้อย ไข่หลายแท้
เอาเลย สุดยอดตัวนี้
สุดยอดแท้อันนี้
ไข่ตึงไข่น้อยมีเบิด
ป๊า ไข่ตึง ถ้าเบิ่งเด้อ
โอ้ คักเลยเนาะตัวนี้
มันถังบ่อยากถืกปานใดเนาะ เบิดเลยบ่นะ
ยังตัวเทิงนะ
ถังบ่อยากถืกพี่น้อง อันนั้น
โอ้ย ถังแห้งๆ
บ่ มันสิกายกะหยัง เอาลงมาเบิ่งก่อนน้องน้อย ลงมาเบิ่งก่อน ป๊า พี่น้อง หลายแท้หลายว่ะ โอ้ โอ้ มีไข่ตึงอยู่เด้
โอ้ เด้ๆๆ
เยอะแยะเลย ใส่ถุงก่อนพี่น้อง ใส่ถุงก่อน น้องน้อยอย่าไป มดแดงหลาย ດຽວສາວສຸກຊິອັນນັ້ນກ່ອນ <laughs> ອອກໄວໆ. <laughs> ໂອ້ ໄປເອົານ້ຳມາໃສ່ ສາວສຸກລືມ. ດຽວໄປເອົານ້ຳກ່ອນເດີ ແປັບໜຶ່ງເດີ. ຊິໂລກມົດແດງໃສ່ນ້ຳກ່ອນ. ໂອ້ ໄຂ່ຕຶງຢູ່ ຖັງຍັງບໍ່ເບິດຊ້ຳບໍ່ຈັກ. ລືມເອົາສົບມືມາໃສ່ເນາະ. ໄປ ຍ້າຍໄປໃຫ້ມັນໄຕ່ອອກຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ຮົ່ມຕົ້ນຄໍໄປ. ສົມພໍເຂົາເຈົ້າຂາຍແພງເນາະ <laughs> ເພື່ອຊິຖັງໄດ້. ນິດໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ. ຫາຖັງອີກກ່ອນ ມາຖັງຕໍ່. ຖັງຮັງເກົ່າເບິ່ງອີກກ່ອນເນາະ ຍັງບໍ່ເບິດ ຮັງນັ້ນນະ. ແມ່ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເອົາໄປໃສ່ແກງປາຄໍ່ຍ້ອນແບບນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນເອົາໄວ້ກິນໄຂ່ແບບນີ້ແຫຼະ. ຮອດຍາມມີໄຂ່ແລ້ວກະມາແຍ່ເອົາ. ຮັງນີ້ເອົາໄວ້ມັນນັ້ນກ່ອນເນາະ. ເດ້ ຮັງໃກ້ໆນີ້ເດ້ ລອງແຍ່ເບິ່ງຮັງໃກ້ໆນີ້ກ່ອນ.
ຮ້າງແລ້ວມັ້ງ.
ຮ້າງບໍ່? ຮັງຮ້າງ ບໍ່ມີໄຂ່ ຢູ່ເທິງພີ້. ດຽວໄປແຍ່ເບິ່ງຮັງເກົ່າເມື່ອກີ້ນີ້ກ່ອນ ບາງທີຍັງຢູ່. ຮັງນ້ອຍກໍມີໄດ໋ນີ້ ຂ້າງໃນນີ້.
ກິນເບິດແລ້ວແຫຼະ.
ຄືຊິເບິດແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ໄດ້ບໍ່ຮອດ 10 ໄຂ່ຈ້ະ. ມາ ມາ ມາແຍ່ຮັງນີ້ ຊິໄດ້ພໍໄດ້ກ້ອຍຢູ່ບໍ່ ໄຂ່ມົດແດງເຮົາ? ລະວັງເດີນ້ອງນ້ອຍ ແຍ່ຖືກທາງຢູ່ບໍ່?
ຄາງ່າໄມ້ອັນນີ້ ໄດ້ແລ້ວ.
ຮ້າງແລ້ວ.
ຮ້າງບໍ່? ຮ້າງອີ່ຫຼີ ບໍ່ມີໄຂ່. ໂອ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາແຍ່ ຕອນນັ້ນເຮົາບໍ່ໄດ້ມາແຍ່ ຄິດວ່າຍັງຊິບໍ່ທັນເປັນໄຂ່ ຮ້າງແລ້ວ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ລອງໄປແຍ່ເບິ່ງຢູ່ອັນຕົ້ນຄໍນາເຂົາເຈົ້າເນາະ ວ່າຊິມີຫຼືບໍ່. ຄໍກ້ອຍຢູ່ບໍ່? ມີແຕ່ໃບໄມ້ອັນ ໂອ້ຍ ໄດ້ຫົກເຈັດໄຂ່ ໄດ້ໝາກຄໍນຳ. ໃຫ້ມົດແດງໄຕ່ອອກກ່ອນເນາະ. ໄຂ່ມົດແດງອັນສາວສຸກຖັງໄປກະ ຮັງມີຮັງບໍ່ມີເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຕົ້ນຄໍ. ສ່ວນຢູ່ອ້ອມແອ້ມໃນດິນໃນສວນເຮົານີ້ແຫຼະ ນົກນ້ອຍເພິ່ນໄປເລາະເບິ່ງແລ້ວ ບໍ່ມີຈັກຮັງເນາະ ນອກຈາກໃນຕົ້ນຄໍນີ້ກັບຕົ້ນໄຮມັນສູງ ສາວສຸກບໍ່ກ້າປີນຂຶ້ນສ່ຽງຊີວິດເນາະ. <laughs> ເອົ້າ ນ້ອງໝາເຮົາກໍມາກັດກັນຢູ່ນີ້. ມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໄຂ່ມົດແດງໄດ້ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ໄດ້ສ່ຳນີ້. ກ້ອຍໄດ້ຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງໃຫ້ແມ່ຫວາເນາະ. ຕອນນີ້ໂຕກຽວເພິ່ນກຳລັງແກງອັນຫົວປາຄໍ່. ສາວສຸກຊິເອົາໂຕສົ້ມກັບໄຂ່ປາຍນັ້ນໄປໃສ່ແກງປາຄໍ່ ສ່ວນໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ແຫຼະຊິກ້ອຍໃຫ້ແມ່. ດຽວສາວສຸກຊິຂັດອອກກ່ອນ. ສາວສຸກເອົາໃບຕອງມາອ້ອມໃຫ້ໂຕມົດແດງໄຕ່ອອກ. ມົດແດງນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຕາຍງ່າຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ແບບນີ້ນະ. ເອົາອອກມາແລ້ວເພິ່ນກໍຟື້ນຄືນຄືເກົ່າເນາະ. ສາວສຸກຊິຖິ້ມໄວ້ຮົ່ມຕົ້ນຄໍຄືເກົ່າ ໃຫ້ເພິ່ນອັນກັບມາເຮັດຮັງອີກຫັ້ນນະ. ສາວສຸກຊິຫໍ່ເອົາໂຕສົ້ມໄປໃສ່ແກງປາຄໍ່ກ່ອນ ແກງຫົວປາຄໍ່. ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍດອກ ອັນໃສ່ປະມານໜ້ອຍໜຶ່ງ ຊິສົ້ມໂພດ. ທີ່ເຫຼືອຊິເອົາໄປປ່ອຍໃສ່ອັນຕົ້ນຄໍຄືເກົ່າ. ນີ້ ປ້າ ເຮັດໃສ່ກ້ອຍປານີ້ສຸດຍອດອີ່ຫຼີເນາະນ້ອງນ້ອຍ.
ກ້ອຍປາຊິວ
ເນາະ ກ້ອຍປາຊິວ ຫຼືວ່າກ້ອຍປານິນມື້ນັ້ນຫັ້ນນະ. ກ້ອຍປານິນກໍໄດ້ ໃສ່ປາດ ສົ້ມທຳມະຊາດຄັກຂະໜາດນີ້ນີ້. ເອົາໄປໃສ່ແກງປາຄໍ່ອັນນີ້ ໄຂ່ປາຍມັນເອົາໄປໃສ່ແກງປາຄໍ່ນຳ. ດຽວເອົາໄວ້ເສຍ.
เลือกใส่นี่เบิดก่อน แล้วจะเอาไปปล่อยใส่ต้นคอนำ สมเพิ่นขายแพงหั้นแหละเนาะ ถังเพื่อสิได้ หั่งหนึ่งก็บ่แม่นว่าสิมีหลาย <laughs> หั่งหนึ่งนิดหน่อย แล้วก็เสี่ยงชีวิตอีกเนาะ มดแดงรุมกัด สาวสุกก็ยังปบมดแดงบ่ทัน สาวสุกเลือกอันเหยื่อออกได้หลายเติบแล้วพี่น้อง สิฮุบเอาไข่เพิ่นขึ้นมาใส่ใบตองก่อน ไข่ เบิ่งมาตอนใส่ใบตองเนาะ <laughs> สิได้หลาย อยากได้หลายๆเด้เนาะน้องน้อย คักแท้ ไข่ตึงๆหั้นนะ ป๊าใส่อ่อมขี้เหล็กนี่ สุดยอดเลย
อีกจักหน่อยก็เต็มห้างแล้ว
แม่นๆอีกจักหน่อย อีกจักหน่อยเราสิไปหาแหย่มาใส่อันอ่อมขี้เหล็กอยู่นอกหัวเรา คันสิทันเขาเจ้าได้ เนาะ คักอีหลี ไข่ตึงๆแบบนี้ ปะนี่ก่อน สิโหลเอาเบิดก่อน มดแดงก็ไต่ขนาด ถอกน้ำเพิ่นออกเบิดก่อนพี่น้อง โตเพิ่นอันนี้ นี่ <laughs> ได้ประมาณนี้ คว่ำลงนี่เราบ่ได้กินหยังแล้วเนาะเฮา โตเกียวกำลังแกงหัวปลาข่อสิเอาโตส้มกับไข่ปลายเพิ่นเนาะ <laughs> เอาไปใส่แกง ส่วนอันนี้อันก้อยหน่อยหนึ่งก้อยให้แม่ ไปบาดนี้ โตอันส่วนเป็นโตนี่สิเอาไปปล่อยใส่เหง้าต้นคอคือเก่า ไปเอาอันโตส้มไปปล่อยใส่เหง้าต้นคอไว้ก่อน มดแดงหลายๆ ปล่อยใส่เหง้าต้นคอไว้แบบนี้เลยพี่น้อง ให้เพิ่นไต่ขึ้นในเหง้าต้นคอหั่นเนาะ มดแดงหลายบ่เข้าใกล้ ไปบาดนี้ แบ่งใส่แกงปลาข่อก่อน กระด้งกับกระหยังแล้วจึงมาเก็บ <laughs> หมดหลาย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้อันน้องโตเกียวก็เฮ็ดแกงปลาข้อเนาะสาวสุกกะไปแย่ไข่มดแดงมานี่พี่น้องนี่
โต
กำลังตึงเนาะ
สาวซุกได้ล้างเอาขี้เหงื่อออกแล้วได้ไข่มดแดง
ตึงแล้วก็มีกันตัวนี้นำ
โตในกระเตาะนี่สิใส่อันโอ้ยโอ้ยก้อยโตในใบตองนี่เอาใส่ในหม้อเอาใส่เลยตัวเกียว
ใส่แกง เอาบ่วง
ใกล้สิสุกแล้วบ่
บ่วงเลยจ้ะ
เดี๋ยวเอาบ่วงให้โตเกียวก่อน
เมื่อวานนี้ฝนตกพี่น้องเอ๋ยฝนตกไข่มดแดงก็เริ่มตื่นแล้วเนาะแต่ยังตื่นบ่หลาย
แม่น อันนี้คืออันการดอกผักบัวบ่สาวสุกปลูกหั่นแหละเนาะ <laughs> ให้โตเกียวเอาไข่มดแดงใส่
มันก็อยากควนๆเลยเนาะพี่น้อง เอาไข่มดแดงลงไปเลย
เฮาเอาถ่านใส่สิปิ้งปลาเลยควัน
แกงปลาข่อใส่ไข่มดแดง
หัวปลาขอเนาะกับกระดูกปลาขอส่วนนั้นซีนแหลเฮาเฮ็ดตากแห้งไว้ให้แม่แล้ว สาวสุกแบ่งไข่ใส่น้ำด้วยค่ะ จักหน่อยจังใส่อันดอกผักบัวเนาะ ใบตองกุ้งก็ใหญ่ๆ อัดฝาหม้อไว้อีก อันนี้สิเฮ็ดก้อย น้องน้อยเพิ่นลงไปยามมองพี่น้องได้ปลานิลตัวหนึ่ง
ได้ปลานิลอีกตัวหนึ่งเนาะพอดีปิ้ง กินแลง
แม่น เฮาสิปิ้งกินแลงปลานิลส่วนแกงหัวปลาข่อแล้วให้แม่ <laughs> เพราะว่าแกงไว้หลาย เฮาละพากันกินปิ้งปลาบ่น่าเชื่อเนาะลงไปพัด ได้มากินแลงเสย
ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องปลานิลนี่ปลานิล
โตใหญ่กว่าเก่าเนาะ ใหญ่กว่าตัวอันนั้นอีก
แมน
เป็นถ่านจักหน่อยแล้วเฮาสิปิ้ง เอามดแดงมาถอกเอาไข่มดแดงมาถอกลงถ้วยก่อนถ้วยก็ใหญ่ๆเนาะ ซอยผักหอมใส่ก่อน น้องน้อยเก็บผักหอมมาให้ หลายๆ ใส่หน่อยหนึ่งพอ มาปรุงก่อน บ่ได้ยากดอกพี่น้องเฮ็ดก้อยไข่มดแดงนี่นะ ใส่ผงนัวหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลา หน่อยหนึ่ง ใส่พริกป่น พริกป่นหน่อยหนึ่ง
อย่างละหน่อย
<laughs> อย่างละหน่อยประหยัด ช่วงนี้ต้องประหยัดเนาะพี่น้องอิหยังก็แพง ใส่อย่างละหน่อยอย่างละหน่อย ข้าวคั่วนำ
ว่าไข่มดแดงหน่อยก็บ่จัก
พอ <laughs> ไข่มดแดงหน่อยเนาะเลยใส่หน่อย บ่ได้ยากแล้วเลยเดี๋ยวนี้เครื่องปรุงก้อยไข่มดแดง หอมข้าวคั่วแท้มาใส่ผักหอมลงไป สาวสุกขอซิมแทนแม่เนาะ <laughs> ขอซิมคำหนึ่งก่อน ว่าพอดีแล้วบ่ หน่อย ได้บ่หลายให้แม่เพิ่นกินคนเดียวซะ
ไข่มดแดงมีโปรตีนหลาย
มีโปรตีนหลายโตเกียวเพิ่นว่า
ให้แม่กินบำรุง
ให้แม่กินบำรุงร่างกาย ขอชิมคำหนึ่งก่อน แซ่บแฮง สุดยอดเลย เสียดายได้หน่อยโพดพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดเลย โตเกียวกำลังสิปิ้งปลา
อันกระแตะ
เอากระแตะลงมา กระแตะไปใส่แล้วเนาะ อยู่พี่น้อง ก้อยไข่มดแดงกันแล้วไปที่เฮียบฮ้อยพี่น้อง มาปิ้งปลานิ่นก่อน
ไฟอ่อน
คันน้องน้อยบ่ได้ปลานิ่นก็คือสิบ่ได้ปิ้ง <laughs> ป้าเซฟอีหลีก้อยไข่มดแดงสิได้ได้หน่อย มื้อหน้าจึงหามาก้อย หามาก้อยอีก
ๆเอาใช่
สาวซุกเอือบเกลือแล้วปลานิ่นก็ได้
ปิ้งเลยมัน
ปิ้งเลย ผู้ดีแซ่บได้โตซ้ำนี่
แม่นคันเราซื้อเขาก็อยากได้ตัวประมาณนี้แหละก็ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น เนื้อจึงอ่อนๆอ่อนๆหวานๆแซ่บ
หวานๆเนาะ แม่น
แกงป่าห้ามมันสุกแล้วบ่
สุกแล้วใส่ผักหอมเดี๋ยวลืม
สุกแล้วติ เอาลงมาไว้เพ่
โอ้ซีบังด้วยวะซีบัง
สุกแล้วพี่น้องแกงหัวปลาข่อ แกงหัวปลาข่อใหญ่ <laughs> ชิมเบิ่งก่อนพอดีแล้วบ่ โอ้ยไอแม่นคักแล้วถึกใจแม่ขนาดละใส่ทั้งผักบัวใส่ทั้งไข่มดแดง
อืม
ชิมเบิ่งก่อน ใส่แต่น้ำปลาแม่นบ่โตเกียว
แม่นใส่น้ำปลา พอดีบ่จางบ่
พอดีแล้ว กินเค็มหลายก็บ่ดีพี่น้อง
แม่น
FC เพิ่นแนะนำว่ามาว่าให้แม่ว่ากินจางเด้ออย่ากินเค็มหลาย
แม่น
<laughs> สุดยอดเลย ขนาดแกงโทษแต่หัวปลาข่อเลย
อืม
อีกโดนเนาะเพื่อเฮาสิปิ้งปลาสุกปิ้งปลาสุกแล้วเฮาก็สิกินข้าวแลง ก็สิค่ำก่อนสำหรับคลิปนี้สาวสุกกาจะขอจบไว้เพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty เด้อ สบายด
สบายดีี บ๊ายบาย